แกงผักขี้เหล็กค่ะ หลังจากที่ต้มสุกแล้ว วันนี้เรามีหนัง หนังวัว มาแกงใส่ขี้เหล็กค่ะพี่น้อง ใส่หลายๆ มันจั่งแซ่บ ต้มไว้แล้ว แต่ว่าก็บ่ทันเปื่อยปานใด จักสิยำได้ส่ำใดดอกพี่น้องเอ้ย ผู้ใดแข้วดีก็ผู้นั้นล่ะยำได้ <laughs> โว้ย แต่ซอยอยู่นี่ยังเด้งดึงเด้งดึงอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ทันได้ถึงน้ำร้อนบ่จัก ถึงน้ำร้อนสิดีบ่จัก ว่าสิซอยสิเบิดนี่ล่ะ ว่าสิซอยสิเบิด นี่เป็นข่าวแล้วพี่น้อง คือหลายคักแท้ ตักไปใส่ที่มีแต่หนังแล้วบัดนี้ บ่ทันหลายปานใดดอก ซอยสิอีก ซอยสิอีกก่อน แกงขี้เหล็ก ใส่ภาพยนตร์ เห็นว่าเพิ่นพาว่า เครื่องปรุงเพิ่นก็สิมี หนังเป็นส่วนประกอบ หลังจากต้มผักขี้เหล็กสุกแล้ว ยินน้ำแล้วสองน้ำเมื่อคืนนี่ เดี๋ยว เอาใส่อันนี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจะสิให้เบิ่ง บ่ทันได้ตำบักพริกใส่เด้นี่ อันตอนนี้ซอยหนังอยู่พี่น้อง พอกระเทินสิซอยให้มันเบิด ซอยหนังแล้วเรียบร้อย เอาพริกใส่กันพี่น้อง อุ้ย ใส่หลายหลายเถาะ ผู้เฒ่าสิกินบ่ได้ ใส่เกลือลงไป ใส่ภาษาก่อย ระหว่างที่ตำบักพริกใส่กะคนหม้อไปนำพี่น้อง เดี๋ยวมันจะติดหม้อ มันไหม้หม้อ มันจะไม่อร่อย เพิ่มน้ำอีกก่อน ขุ่นโพด โอ้ย โคกบาทนี่ สิสะเทือนในบาทนี่ กระเทียมใส่น้ำ จักสองกีบพอ ตำกระเทียมกันพี่น้องแป๊บนึง ตำพริกใส่ แล้วก็จะลงหม้อ ปลาร้าก่อนพี่น้องจักหน่อย โอ้ยกล่องข่อยก็ได้ ลมพัดแห้งพี่น้องเอ้ย ฝาปลาร้าปกไว้ก่อน มันได้บ่เต็มซ้อนเนี่ยพี่น้อง ได้ซ้ำกระบวงก็ได้ตักสามเทื่อ ดูหน้าตา แกงขี้เหล็กพี่น้อง แกงขี้เหล็กใส่หนัง ใส่ละฝาหม้อข่อย หาฝาหม้อมาปิดก่อนพี่น้อง หลังจากได้ฝาหม้อมาปิดแล้ว คนเรื่อยๆได้พี่น้อง ก็สามารถสิติดก้นหม้อ เราต้องคนบ่อยๆ หอมก็เตรียมไว้ไว้ล่ะ แต่เวลานาทีมันหลายเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแกงสุก เอามาให้พี่น้องดูใหม่ ต้มผักขี้เหล็ก สองน้ำ ยินน้ำออก ไปเอาใบยะนางมาตำใส่ข้าวเบือ ปรุงรสด้วยปลาร้า ตำบักพริกใส่ แล้วก็หนังมาซอยใส่ ใส่น้ำปลาชูรส ปรุงรสตามใจชอบ ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ผักหอมอีตู่พี่น้อง ก็เป็นอันเสร็จพิธี <coughs> แกงขี้เหล็กหม้อนี่ค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ เจอคลิปเพื่อนไม่เลื่อนผ่านแวะมีปฏิสัมพันธ์ มีส่วนร่วมในคลิปเพื่อนๆนะคะ ผู้ใดผ่านมาหน้าฟีดยายจุกกระเบื้องให้เบิดละค่ะ ใครผ่านมาหน้าฟีดมื้อนี้มากินแกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์เด้อพี่น้อง นี่เป็นตาแซ่บบ่จะว่า ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า